ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอีก หนุนกลับเข้าลำห้วย ท่วมพื้นที่การเกษตรกว่า สองพัน ไร่ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดบึงกาฬ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงพุ่งสูงขึ้นอีก โดยเช้าวันนี้วัดได้ สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร เพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ สี่สิบห้า เซนติเมตร ยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่ง เมตร ห้าสิบสี่ เซนติเมตร ระดับน้ำโขงที่เพิ่มขึ้นไหลกลับเข้าตามลำห้วยสาขาที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขง โดยที่บริเวณห้วยผาข่าง ใกล้จุดก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ ห้า บึงกาฬบอลิคำไซ ในพื้นที่บ้านหนองแวง ตำบลวิศิษฐ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ ทำให้มีน้ำท่วมพื้นที่การเกษตร ทั้งนาข้าว สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง ทั้งในตำบลวิศิษฐ์ ตำบลไคสีกว่า แปดร้อย ไร่ ส่วนบริเวณลำห้วยอาฮง ตำบลไคสี อำเภอเมืองบึงกาฬ น้ำโขงหนุนสูงไหลกลับเข้าตามลำห้วย เข้าไปในแหล่งกักเก็บน้ำด้านใน บริเวณหนองอาฮง หนองหมากจับ หนองเมือก กินพื้นที่ครอบคลุมทั้งในตำบลไคสี ตำบลหอคำ และตำบลหนองเลิง อำเภอเมืองบึงกาฬ มีพื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำท่วมกว่า หนึ่งพัน ไร่ ส่วนในพื้นที่อำเภอปากคาด เกษตรอำเภอได้รายงานถึงพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำโขงที่เพิ่มขึ้น และน้ำฝนที่ตกลงมาสะสม เบื้องต้นประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ไร่ ด้านข้อมูลน้ำจากโครงการชลประทานบึงกาฬพบว่า ปริมาณน้ำที่อยู่เหนือประตูระบายน้ำห้วยคาด อำเภอปากคาด มีน้ำสูงกว่าระดับเก็บกัก หนึ่งจุดสี่สอง เมตร ประตูระบายน้ำห้วยทราย อำเภอโซ่พิสัย มีน้ำสูงกว่าระดับเก็บกัก สองจุดหนึ่งหก เมตร ประตูระบายน้ำห้วยกำแพง อำเภอเมืองบึงกาฬ มีน้ำสูงกว่าระดับเก็บกัก หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เมตร และประตูระบายน้ำห้วยบางบาท อำเภอเมืองบึงกาฬ มีน้ำสูงกว่าระดับเก็บกัก หนึ่งจุดสามเจ็ด เมตร อย่างไรก็ตาม นายจุมพจน์ วรรณฉัตรศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ กำชับให้ทุกหน่วยงานและผู้นำท้องถิ่น ในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงของจังหวัดบึงกาฬ ยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบึงกาฬบ้านเฮาด้วยจ้า
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา